ในขณะนี้หลายประเทศทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยตกอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันกับอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลที่เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาได้เกิดการระบาดในพื้นที่ตำบลวังประจันทำให้พบผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากแต่ด้วยการบริหารจัดการอย่างไรปัจจุบันจึงไม่พบผู้ติดเชื้อแล้ว ตำบลวังประจันมีระยะทางจากที่ว่าการอำเภอควนโดน สิบสาม กิโลเมตรมีทั้งหมด สี่ หมู่บ้านประชากร สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน
มีนักเรียนเดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงห้าคน ดิฉันจึงได้ลงไปเคาะประตูบ้านเพื่อสอบถาม ปรากฏว่ามีนักเรียนเดินทางกลับมาจริง ดิฉันจึงได้แจ้งมายังเจ้าหน้าที่ควบคุมโรครพสตวังประจันและฝ่ายปกครองเพื่อตรวจสอบ
ครับ มีการเก็บน้ำมูก น้ำลาย สิ่งคัดหลั่งในโพรงจมูกและลำคอของนักเรียนที่เดินทางมาจากแหล่งระบาด ค้นหานำผู้ติดเชื้อเข้าสู่การรักษา เพื่อลดโอกาสในการเสียชีวิต สอง เพื่อขยายวงในการค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูง เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการควบคุมโรค
เพื่อนะครับให้เป็นเยี่ยงอย่าง นะครับ แล้วก็เป็นคดีตัวอย่าง นะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ
เนื่องจากมีผู้สัมผัสเสี่ยงจำนวนมากประกอบกับข้อจำกัดด้านสถานที่ในตำบลวังประจันนะครับ ทางอำเภอควนโดนจึงได้ขอความร่วมมือมายังอบตควนสตอและวิทยาลัยเทคนิคสตูล ในการใช้สถานที่เป็นแนวคิดของอำเภอ บูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน
ได้ยึดหลักการปฏิบัติงานรวดเร็วและเด็ดขาดมีหน่วยงานราชการทุกหน่วย และผู้นำทุกฝ่าย ได้ร่วมมือกัน ในการปฏิบัติงาน
เราใช้ชุดปฏิบัติการแต่ละหมู่บ้านอสมเป็นกลไกป้องกันระดับพื้นที่ และดำเนินการเชิงรุกในการสอดส่องค้นหาบุคคลกลับจากพื้นที่เสี่ยงสูง
ดังนั้นอำเภอควนโดนจึงได้กำหนดแนวทางเพื่อป้องกันยับยั้งและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคให้มีประสิทธิภาพสูงสุดโดยยึดสามมาตรการหลักดังนี้ หนึ่ง มาตรการทางสาธารณสุขการขอความร่วมมือให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อย่างเคร่งครัดรณรงค์สร้างการตื่นตัวควบคุมการจัดการกิจกรรมของประชาชน สอง มาตรการทางสังคม การมีส่วนร่วมของประชาชน ส่วนราชการทุกภาคส่วนในการร่วมมือร่วมใจกัน ร้านค้าให้ความร่วมมือให้ลูกค้าซื้ออาหารไปรับประทานที่บ้าน การงดกิจกรรมละหมาดที่มัสยิด การงดกิจกรรมการออกกำลังกายที่ต้องรวมกลุ่มกันเป็นจำนวนมาก การขอความร่วมมืองดตลาดนัด การช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว สาม มาตรการทางกฎหมายอย่างเข้มข้น การบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วน ในการปฏิบัติหน้าที่ตั้งจุดตรวจ จุดสกัด เฝ้าระวังประชาชนที่ลักลอบเข้าประเทศโดยผิดกฎหมายในพื้นที่ชายแดน การสั่งปิดสถานศึกษาทุกประเภท การปฏิบัติตามคำสั่งจุฬาราชมนตรีในการงดละหมาด การดำเนินคดีแก่ผู้ที่กระทำความผิดอย่างเด็ดขาด การออกคำสั่งห้ามทำกิจกรรมรวมตัวกันของคนจำนวนมากโดยไม่ได้รับอนุญาต จากทั้งสามมาตรการดังกล่าวข้างต้น ถือเป็นสิ่งสำคัญที่อำเภอควนโดนได้รับความร่วมมือจากประชาชน ส่วนราชการทุกภาคส่วน จึงนำไปสู่ความสำเร็จของการบริหารจัดการในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ดี ทำให้ควบคุม คัดกรอง สอบสวนผู้มีความเสี่ยงสูงได้อย่างรวดเร็ว จนพื้นที่สี่หมู่บ้านในตำบลวังประจัน อำเภอควนโดน ไม่พบผู้ติดเชื้อในปัจจุบัน โดยไม่พบผู้ติดเชื้อตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม จนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า ยี่สิบสี่ วันแล้ว จึงประกาศให้ทั้งสี่หมู่บ้านของตำบลวังประจัน เป็นหมู่บ้านสีฟ้า ชาววังประจันรวมใจปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า